นี่ครับ นะครับมาดู วันนี้สั่งมือเสือแล้วคาดอ่ามือเสือนะครับ นี่ตัวใหม่นะครับสั่งมา อันนี้ นาครับจะเห็นนะครับนี่ที่เราสั่งมาใช้แล้ว มันใช้ดีก็เลย สั่งมาให้แกอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับอันนี้ ตัวนี้จะมาจากเวียดนามนะครับใช้เวลาส่งนานหน่อยแต่ว่า ของเขา คุณภาพดีเดี๋ยวมาแกะดูกันดีกว่า แกะให้เห็นเลยนะครับ นี่ครับวิธีการห่อนะครับของเขา มัดยางด้วย นี่นะครับ อันนี้เป็นแบบ หกซี่นะครับฟันหกซี่นะครับ อันนี้เป็นแบบด้ามจับพลาสติกนะครับ เหล็ก ใหญ่นะครับ เหล็กหนานะครับเป็นเหล็กกลมหนาแข็งนะครับ แข็งแรงนะฝั่งนี้ มีที่เป็นจอบสำหรับ ใช้เขี่ยได้นะครับใช้ไอ้ ถากอีกฝั่งนึงได้ เหล็กแข็งนะครับ แหลมนะครับ ความ ความยาวก็ประมาณนี้นะครับ หนึ่งมือนะครับหนึ่ง เขาเรียกอะไรหนึ่งศอกอะ ประมาณนี้นะครับ แต่ ตัวนี้ไม่สามารถ ต่อด้ามได้นะครับจะไม่เหมือนอีกตัวหนึ่งที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับ แต่ลักษณะด้ามของเขาจะจะแข็งก็จะใหญ่กว่าตัวก่อนนะครับ ราคาก็ไม่ถึงร้อยนะครับแบงค์ร้อยมีทอนนะครับ อันนี้พอดีผมสั่ง ช่วงนั้นได้ โปรโมชั่นจัดส่งฟรีนะครับ เอาครับเดี๋ยวมาทดลองใช้ดูนะครับ อันนี้เป็นพื้นหินนะครับ ดินหินจะแน่นหน่อยนะครับนี่ ครับ วันนี้ก็ใช้ดีนะครับแข็ง ตัวนี้แข็งดีเหมือนกัน มีก็เสียที่ว่าด้ามไม่สามารถต่อด้ามได้นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ดีนะครับเนี่ย ใช้ดีเลย เห็นปะ หญ้ารกๆดึงได้เลยครับเนี่ย
อืมตรงนู้นน่ะกลุ่มเนี้ยกลุ่มเนี้ย
โอ้นี่ดีเลยนะนี่ล่ะ
เออเออดีเออรุ่นนี้ดีแข็งดี
เนาะ ตรงนี้แข็งดีเลยครับเนี่ย
เออ
มันมันมันใช้งานคนละแบบไงไอตัวนั้นต่อด้ามได้ไงต่อด้ามได้ใช้ในงานนาได้สบาย
อืม
โอ้ตัวนี้ดีเลยเนี่ยผมต้อง
ดีดีแข็งดี
สั่งมาใช้เองด้วยแล้วเนี่ย เนี่ย อันนี้
อืม
หก
เออดีกว่าไอ้นี่อยู่
เออ อันอันอัน
อันนี้ถอนได้
อันนั้นก็ดีอันนั้นก็ดีมันใช้คนละรูปแบบใช้คนละอย่างต่อด้ามได้
อืม
อันนี้ต่อด้ามได้แต่ระวังมืออย่างเดียวเนาะระวังอันนี้มันแหลมคมมากผมเคยบาดอยู่ครั้ง
อันนี้รู้สึกจะเหล็กเหล็กจะ แหลม อืม
อันนี้เขาสำหรับไอ้ไอ้ที่เวลามี
เอออันนี้มีตัวนี้ด้วย
มีหญ้าตรงติดที่ขอบปูนนะนะ ตามปูนที่มันเขาจะแซะแซะอย่างเงี้ยตามขอบปูนนะนะ
อืม
อันนี้ดีดีมากเลยนะ
เอออันนี้ดีอยู่
แข็งดีเนาะ
แข็งเออดูทรงแข็งดี
แต่ผมชอบไอ้นี้นะชอบแบบ หกฟันหกฟัน